สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้มีรถบรรทุก 6 ล้อกลางเข้าใหม่ครับ เป็นรถบรรทุก 6 ล้อยี่ห้อ ISUZU รุ่น NPR 115 แรงม้าครับ รหัสคัสซี NPR 59PU5M รหัสเครื่องยนต์ 4BD1 115 แรงฝาดำครับ รถห้างแท้ครับ จดทะเบียนปี 2543 ครับ รุ่นนี้มีพวงมาลัย power ครับ หัวสภาพภายในอุปกรณ์ครบสมบูรณ์ครับ ระบบแอร์มีครับ คันนี้ขายหัวคัสซีครับ ช่วงวางกระบะช่วงยาว 5 เมตรครับ ช่วงล่างใหญ่ครับ ช่วงล่าง 6 น็อตเดิมโรงงานครับ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการรถไปต่อดัมต่อเทเลอร์หรือกระบะบรรทุก คันนี้เหมาะมากครับ คันนี้ขายในราคา 275,000 บาท 275,000 บาท หรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 0848211158 0848211158 หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ครับ